อ่าเศษอาหารทีนี้เวลาเราจะล้างจานเราต้องใช้อะไรคะน้ำยาอะไร อ่า น้ำยาล้างจานเรียกว่าอะไรนะซันอะไรนะซันไลใช่ไหมคะอ่า ซันไลอันนี้ของคุณแนนเป็นซันไลแบบใสเห็นไหมใส มองเห็นได้เห็นไหมคะมองผ่านได้อ่า ทีนี้ ในน้ำยาล้างจานเนี่ยมีสารโมเลกุล ส่วนในนมคุณแนนจะเอานมเนี่ยมาเทใส่ในจาน นมมีสารอะไร เออมีมีแร่ธาตุมีไขมันแล้วก็โปรตีนอ่ะเดี๋ยวคุณแนนจะเอาเทใส่ลงไปในจานนะคะอ่ะเดี๋ยวก็ไม่เห็นอ่ะ เทใส่ในจานระวังหล่นนะลูก จับไว้
ระวังหล่นแล้วหัวแตก
อ่ะ ทีนี้ต่อไปเวลาเดี๋ยวคุณครูแนนทำหยอดสีแล้วเด็กๆห้ามเอามือมาดันจานนะคะเพราะเดี๋ยวสีจะกิ้งแล้วเดี๋ยวสีจะเลื่อน โอเคนะคะอันนี้เดี๋ยวคุณแนนทำให้ดูก่อนเดี๋ยวเด็กๆได้ทำแต่ว่ารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนอันนี้สีอะไร อ่าสีเขียว ได้ไหมลูกอ่าเดี๋ยวหยดสีเขียวก่อนนะคะหนึ่งหยดเอาแค่สองหยดพอนะสองหยดต่อไปเอาสีม่วงบ้างเอาสีม่วง อ่าสีม่วงเอาหยดข้างๆสีเขียวเลยใกล้ๆสีเขียว อ่าต่อไปสีแดงสีสุดท้าย อ่าสีสุดท้ายหนึ่งหยดสองหยดอ่าต่อไปมาถึงพระเอกแล้วอุ๊ยพระเอกของเรื่องอุ๊ยนี่อะไรนะน้ำยาเลยนะน้ำยาล้างจานอ่ะเวลาหยดให้หยดตรงไหนตรงกลางของสี หยดหยดตรงกลางสีเลยนะดูสิสีจะเป็นยังไง โอ้ อ่าอุ้ย เต้นระบำยังสีเต้นระบำยังคะ เต้นยังสีเต้นยังเต้นแล้วใช่ไหมอ่ะสีผสมอาหารก็เหมือนกับเศษอาหารเวลาเวลาโดนน้ำยาล้างจานทำไมกระจายออกใช่ไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพราะว่าสารนมมีไขมันไขมันเจอกับสารโมเลกุลทำไง แตกตัวออกกระจายออกเหมือนเศษอาหารนะคะเวลาเจอน้ำยาล้างจานคราบคราบเศษเศษอาหารก็หลุดออกหมดเลยใช่ไหมคะอ่ะทีนี้อยากให้เด็กๆทำแบ่งแบ่งแบ่งกันอ่ะเดี๋ยวรอนะ อ่ะใจเย็นใจเย็นนะคะ อ่ะแป๊บนึงนะลูกอ่ะแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้อ่ะสองฝั่งค่ะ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 อ่ะน้องอ่ะเทลูกเทเลย โอเค อ่ะ น้องให้กระตันให้กระตันเทนมอ่ะกระตันเทก่อนอ่ะเทอีกเทอีกกระตันเทอีกลูกโอ้ลูกเบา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  อีกหน่อยอีกหน่อยอ่ะพอพออ่ะต่อไปอ่ะให้กิ่งอ่ะกิ่งหยดกิ่งหยดสีแดง อ่ะอย่าแป๊บนึงนะคะอย่าทีละคนนะ อ่ะค่ะอ่ะหยดหนึ่งหยดอีกหยดหนึ่งลูก อีกหยดอ่ะพอ อ่ะต่อไป อ่ะน้อง อ่าโอเค อ่ามีมีมีหยดข้างๆมีหยดสีเขียว อ่าพอ อ่าผู้อุ้ยผู้ชายบ้างผู้ชายผู้ชาย อ่า โดนนิดเดียวลูกไม่เป็นเอาสีแดงแล้วเหรอโอ้ยเอาสีม่วงสีม่วงฝั่งนี้รอก่อนนะ อ่ารอให้กระให้ให้กระจุยก่อนลูก ค่อยๆนะคะหยดข้างบนลูกอ้ออ่าไม่เป็นไรอ่ะ ต่อไปเอาฝั่งนี้บ้างอ่ะหยุดก่อนนะอย่าเพิ่งโดนนะคะ
โดนนะคะอย่าโดนนะ
ฝั่งนี้อ่า เอาผู้ชายตัวแทนผู้ชายอ่ะ
คุณคุณ
คุณคุณอ่ะคุณคุณหยดสีม่วงจำชื่อไม่ได้แล้ว อ่ะหยดสีม่วงนะค่อยๆบีบนะบีบบีบตรงกลางค่อยๆหยด อีกหยดนึงอีกหยดนึง อ่าพอ อ่าอ่าน้อง
เจนี่ เจนี่
อ่า
ค่ะเร็ว
อุ้ยลูกระวัง ใจใจเย็นใจเย็นอ่ะให้เจนนี่บ้างอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เจนนี่มีใช่ไหม ค่อยๆหยด อ่าโอเคอ่ะต่อไป ชื่ออะไรนะ อ่ะโดนัทอ่ะโดนัทมาอ่ะหอมให้โดนัทหน่อยค่ะ อย่าหอมข้างหลัง
โดนัทมาโดนัทมา
มาหน่อยนะอ่ะให้โดนัทมาก่อนนะ อ่ะโดนัทบีบลูก อ่าเห็นไหมกระจายออกแล้วอ่ะฝั่งนี้ใครยังไม่ทำ อ่ะงั้น ใส่ใส่มาใส่ใส่หนึ่งก้อนมา ให้ใส่ใส่มาข้างล่าง ใส่เลยมาข้างล่าง อ่ะมิวมิวหลบให้เพื่อนหน่อย เปียชิวรอก่อนนะ
ก็ดูสิ
เห็นไหมอ่ะอยู่ตรงนี้หน่อยนึง อ่าเห็นป่ะอ่าแตกแล้ว เห็นไหมคะไม่ต้องเป่าลูกไม่ต้องเป่าให้สีเขากระจายเองอย่าเป่าลูกอย่าเป่าเห็นไหมเดี๋ยวสีเขาค่อยๆกระจายเองเห็นไหมมันจะวิ่งเห็นไหมแตกตัวออก
ช่วยล้าง
อ่า โอเค
มามา
อ่ะ